สวัสดีครับผม หลายคนถามว่าผมใช้สาย เบอร์อะไรนะครับยี่ห้ออะไรนะครับเพราะว่าเห็นผมดันสาย แต่น้องๆอาจไปเวลาไปแกะตามผมเนี่ย คือดันไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ คือผมใช้สายเบอร์ศูนย์เก้านะครับของยี่ห้อ Ovation นะครับ Ovation สายยี่ห้อนี้นะผมใช้อยู่นะครับ ของหลังเต่าตัวนี้นะครับแต่กีตาร์ตัวนี้ผมใช้อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ผมเคยทำรีวิวไปแล้วอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ อันนี้ของ Ovation เบอร์ศูนย์เก้านะครับสำหรับน้องๆมือใหม่ที่ ที่เพิ่งหัดเล่นนะครับคือเจ็บนิ้วอะไรเงี้ยนะครับผมแนะนำให้น้องๆลองใช้สายเบอร์เล็กลงไปก่อนนะครับปกติที่เราใช้อยู่จะเป็นเบอร์หนึ่งศูนย์นะครับที่น้องๆเล่นอยู่นะครับ นี้ คือน้องๆหัดเล่นเนี่ยมันเจ็บนิ้วนะครับเจ็บทุกคนนะครับเล่นจนกว่าปลายนิ้วจะ จะด้านนะครับ ถึงจะหายเจ็บนะครับบางคนเล่นไปแล้ว หายด้านมือนิ้วด้านแล้วแต่ยังเจ็บอยู่นะครับก็เกิดปัญหาจากไอ้ตรงนี้นะครับ ตรงนัทเนี่ยมันสูงนะครับสายมันสูงเกินไปนะครับ เราลองใช้ pick pick ที่เราใช้อยู่นะครับผมใช้ pick เบอร์ ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะครับ ลองเหน็บเข้าไปนะครับเสียบเข้าไประหว่าง fret แรกนะครับกับสายกีตาร์นะครับ คือมันต้องไม่หล่นนะครับ คือเนี่ยถ้าเกิดมันหล่นคือมันสูงเกินไปนะครับ ถ้าสูงเกินไป ผมเล่นยังเจ็บเลยนะครับผมเล่นผมเล่นได้เต็มที่สักสองเพลงนี่แหละถ้าเกิดมันสูงนะครับสายมันสูงเกินไปนะครับแล้วมันต้องใช้แรงกดเยอะนะครับมันทำให้นิ้วเราเจ็บนะครับ คือแก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับที่เรามีกีตาร์ทุกคนนะไปดูก่อนนะครับว่ามันสูงไหมนะครับ ครับแล้วก็เราแนะนำให้เปลี่ยนเป็นสายเบอร์ศูนย์เก้าดูนะครับเนี่ยยี่ห้อนี้นะครับ ใช้เบอร์ศูนย์เก้าเพื่อจะลดความเจ็บของนิ้วก่อนนะครับ บางคนถามว่า หัดเล่นกับกีตาร์ไฟฟ้าได้ไหมก็ได้นะครับก็ยิ่งดีนะครับกีตาร์ไฟฟ้ามันสายมันจะนิ่มนิ่มกว่ากีตาร์โปร่งเยอะนะครับ นั่นนะครับ ครับ ผมใช้หลังเต่าตัวนี้เป็นหลังเต่าของ Made in Korea นะครับ ของเกาหลีนะครับ ตัวนี้ผมมันเป็นของน้องนะครับ ผมพาน้องไปซื้อได้เกือบเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับตัวนี้ แล้วน้องก็ไม่ไม่ค่อยได้ใช้เอาไป วางไว้เฉยๆนะครับ ผมก็มาเปลี่ยนสายมาเปลี่ยน nut นะครับ เพราะ nut มันแตกหมดแล้วนะครับ ก็มาเช็ดถูนะครับ ข้อดีของกีตาร์ หลังเต่าคือ เสียงอาจจะไม่ดีเท่ากีตาร์โปร่งที่เราเล่นนะครับ แต่ข้อดีมันก็คือมันเป็นยี่สิบสอง fret นะครับ มันยี่สิบสอง fret เหมือนกีตาร์ไฟฟ้านะครับ กีตาร์ไฟฟ้าก็จะมียี่สิบสอง fret ยี่สิบสี่ fret นะครับ ถ้ายี่สิบเอ็ด fret มันจะโซโล่บางเพลง มันต้องย้าย pattern ใหม่นะครับ งั้นบางทีเราเล่นรีบๆมันก็จะไม่ทัน นะครับ อย่างเช่นเพลงห้านาทีของเสกโลโซนะครับ มันจะโซโล่มาถึง fret ที่ยี่สิบสอง แล้วก็รั้วทะเลอีกนะครับ มันจะมาถึง fret ที่ยี่สิบสองนั้นกีตาร์โปร่งที่ยี่สิบเอ็ด fret อ่ะมันก็จะเล่นยาก เพราะนั้นต้องย้าย pattern มาอยู่มาอยู่อีกที่หนึ่งแล้วมาทำมันก็ทำเสียงให้มันสำเนียงมันก็ไม่ค่อยไม่ได้นะครับ นั้นผมก็เลยผมก็ชอบเล่นนะเพราะคอมันก็เล็กด้วยคอมันเหมือนกีตาร์ไฟฟ้าเลยนะครับกีตาร์หลังเต่าเนี่ย ถ้าเป็นมือใหม่ก็เจ็บนิ้วก็ลองใช้สาย เบอร์ศูนย์เก้าก่อนนะครับ